สวัสดีค่ะ วันนี้มินดี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวคาเฟ่ชื่อว่า The Zoo ที่จังหวัดประจวบกันค่ะ สิ่งหนึ่งที่มินดี้ว้าวมากๆนะกับคาเฟ่นี้นะคะ คือมินดี้ดูจากภายนอกมินดี้คิดว่ามันน่าจะต้องมีราคาแพงถูกปะเพราะว่าจริงๆพื้นที่เขาก็ค่อนข้างกว้างนะ แล้วเขาก็มีสัตว์ค่อนข้างเยอะมากที่แบบเขาน่าจะต้องดูแลอะไรประมาณเนี้ย แล้วมินดี้ก็คิดว่าราคาค่าคาเฟ่เขาอะพวกเครื่องดื่มอะไรต่างๆมันน่าจะแพงแน่เลยแต่ว่าผิดมันถูกมากแบบถูกมากๆ ถูกจนเราคิดว่าแบบเฮ้ยเขาเอาเงินตรงไหนไปดูแลพวกแบบสัตว์อะเขามีกำไรพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเขาก็มีร้านอาหารด้วยนะที่มันอยู่ติดกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนที่มีสัตว์เนี่ยเขาก็จะเป็นคาเฟ่เขาจะเปิดเป็นคาเฟ่เล็กๆข้างหลังก็จะมีแบบเป็นน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเลยนะแล้วก็ต่ายเยอะสัตว์เยอะนกเยอะมีนกหลายสายพันธุ์นะคะแต่ว่าทุกคนไปอ่ะก็คือสามารถให้อาหารได้นะคะแล้วค่าอาหารที่ให้เด็กๆอ่ะ20 บาท คือราคาถูกมาก พวกค่าเครื่องดื่ม ค่าขนมอะไรเงี้ยค่ะ ราคาถ้าจำไม่ผิดนะอยู่ที่ 40 บาทขึ้นไป คือมินดี้อะจำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปพวกของกินมาด้วย เพราะว่า <laughs> เหมือนแบบเรามัวแต่ไปเล่นสัตว์อยู่อะคือแบบว่ามีน้องกระต่ายเยอะอะแล้วก็คอยแบบวิ่งตามเด็กๆ เพราะว่าเด็กๆ คือแบบเดี๋ยวไปให้อาหารหมา เดี๋ยวไปให้อาหารกระต่าย <laughs> คือเราก็ต้องคอยดูเด็กดูหลานอะไรอย่างงี้ ก็เลยไม่ได้แบบโฟกัสเรื่องของกินเท่าไหร่ แต่ราคาถูกมากค่ะ ถูกมากจริงๆ ถ้าใครมีโอกาสได้ผ่านไปเที่ยวแถวประจวบนะคะ ลองแวะไปกันดูนะคะ มินดี้คิดว่าทุกคนน่าจะชอบ